จะขออนุญาตท่านประธานสักเล็กน้อยครับในการปรึกษาหารือประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องมีการถกประเด็นดังกล่าวในพื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎร
ไม่ช้าเลยครับไม่เกินสัปดาห์สองสัปดาห์จะมาคุยกันเรื่องเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญแต่เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมันสำคัญกว่าการถกเถียงของสาธารณชนทั่วไปครับเรื่องปากท้องเนี่ยมันเรื่องใหญ่ผมมาดูแลเรื่องปากท้องประชาชนครับ
เรื่องด่วนที่สุดในวันนี้คือเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน
เพราะวันนี้เราต้องแยกแยะครับประเทศชาติเรามีปัญหาหลายๆด้านแต่ด้านที่เราต้องเร่งควรแก้ไขก็คือปัญหาราคาเกษตรที่ตกต่ำอยู่ต้องแยกแยะให้ออกว่าปัญหาอะไรเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วน
ขอเถอะครับขอให้ดำรงระเบียบวาระตามเดิมวันนี้ผมเชื่อนะครับเชื่อว่าญัตติของผมที่รอมาอย่างยาวนานแสนนานคงจะได้เข้าสู่การพิจารณาและนำไปสู่การแก้ไขในวันพรุ่งนี้ครับ อยากวิงวอนให้กระทรวงพาณิชย์ ช่วยสนับสนุนหรือทำอย่างไรก็ได้ครับให้ปัจจัยผลิตกุ้งราคาลดลง
ท่านประธานครับผมฟังท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายเรื่องญัตติราคากุ้งตกต่ำผมเป็นหนึ่งในผู้ที่ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเรื่องกุ้งจนถูกดำเนินคดีเพราะช่วยเกษตรกรขายกุ้งที่สนามหลวงครับท่านประธานครับฉะนั้นผมเห็นความสำคัญเรื่องนี้มากครับท่านประธานเพื่อนเพื่อนสมาชิกได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ผมก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ท่านประธานฉะนั้นผมผมขออย่างนี้ครับท่านประธานเพื่อเห็นแก่สภาแห่งนี้นะครับว่าทุกคนให้ความสำคัญเช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลของเราผมขอเสนอญัตติให้มีการนับองค์ประชุมครับท่านประธานครับขอผู้รับรองครับ
ท่านประธานคะการเสนอปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำเป็นปัญหาสำคัญรอการรับฟังแล้วรอการสรุปประเด็นปัญหาพร้อมแนวทางแก้ไขในวันนี้ค่ะถ้าสมาชิกทางพรรคก้าวไกลเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่สำคัญและจะนับองค์ประชุมดิฉันเห็นว่าไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรที่เขารอการแก้ไขอยู่ค่ะ
พรรคก้าวไกลเสียหายครับเพราะพรรคก้าวไกลเราเห็นความสำคัญของความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรครับกล้องแพนมาสิครับเพื่อนสมาชิกของผมอยู่เต็มไปหมด
ท่านประธานคะดิฉันยังไม่กล่าว
แล้วแพนไปฝั่งนั้นดิครับความสำคัญมันอยู่ที่จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ร่วมฟังประชุมดังนั้นเนี่ยพวกผมเนี่ยก็เลยอยากจะนับองค์ประชุมเพื่อจะได้ทราบกันครับประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านจะได้ทราบว่าพรรคไหนให้ความสำคัญพรรคไหนไม่ให้ความสำคัญ
ผมประท้วงกับท่านประธานผมขอผมจะขอร้องพรรคก้าวไกลครับว่าเห็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนหรือไม่อย่างไร
แล้ววันนี้เราโชคดีได้ท่านว่าที่รัฐมนตรีท่านธรรมนัสพรหมเผ่าอันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะที่ให้ความใส่ใจอันนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านล้วนๆถ้าพอจะถอยกันได้ก็เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะแต่ผมไม่ติดใจนะครับถ้ามีการนับและสภาล่มพวกเราก็กลับบ้าน
ผมรู้ว่าหน้าที่การงานของแต่ละท่านทำยังไงท่านเลือกใช้วิธีนี้เลือกองค์ประชุมถ้าขอร้องกันไม่ได้พวกกับผมเห็นแก่ประโยชน์ของเกษตรกรขอไม่ร่วมประชุมด้วยครับขอ
นะครับแล้วก็ขอความกรุณาผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกที่ตรวจสอบองค์ประชุมครับอันนี้มันเป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกร
เข้าใจเข้าใจ
นะครับ ก็ขอความกรุณาเพื่อนสมาชิกนะครับ
แน่นอนครับเราให้ความสำคัญครับแต่ท่านควรไปขอร้องเพื่อนของท่านต่างหากครับที่มาเข้าร่วมประชุมนะครับเพื่อให้เห็นแก่ความสำคัญของญัตติของท่านเองครับขอบคุณครับ
ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรก็มีความสำคัญอย่างมากครับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งประชุม คือตัวสะท้อนที่ชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับญัตติของพี่น้องเกษตรกรหรือไม่ ไม่ใช่ว่าพูด acting ในสภาว่าฉันเห็นความสำคัญแล้วไม่มาประชุม ผมเชิญนักข่าวไปดูที่ชั้น บี สอง ที่จอดรถได้เลย หลังเที่ยงก็กลับบ้านกันไปแล้ว มาพูดดราม่าว่าพี่น้องเกษตรกรสำคัญ แล้วทำไมไม่ตามกันมาประชุม